หนังสือเสียงเรื่อง สายรุ้งบนสะพานเมฆ บทประพันธ์โดย ภวันดร พิมพ์ครั้งแรก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สงวนลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมบัติสว่างควัฒน์ ทางช่อง Mafung Niyay ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์โดยถูกต้องตามกฎหมาย ให้อ่านเป็นหนังสือเสียงและเผยแพร่ได้ บทที่ แปด มีนาลืมตาตื่นด้วยความสดชื่น ชีวิตในบ้านเช่าหลังเล็กแห่งนี้กำลังเป็นไปด้วยดี ไม่ใช่ว่าไม่อยากกลับไปในโลกของตัวเอง เพียงแต่ว่ายังนึกหาหนทางไม่ออก หรือเป็นเพราะว่าใครสักคนส่งเธอกลับมาอดีต เพื่อให้ทำภารกิจบางอย่าง คล้ายกับนั่งเล่นเกมอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ และต้องฝ่าด่านแต่ละด่าน หากไม่บรรลุภารกิจก็คงไปไหนไม่ได้ จมปลักอยู่ในโลกอดีตต่อไปเรื่อยๆ แต่ภารกิจนั้นคืออะไร โอ้ย นี่จะติดโรคของไอ้เด็กตัวเปียกมาหรือเปล่า คิดมากจนเพ้อ มีนาเดินลงมาข้างล่าง พบว่าทุกคนในครอบครัวอยู่กันครบตรงโต๊ะกินข้าว คุณยายละม่อมก็มานั่งอยู่ด้วย ธันวาแต่งชุดนักเรียน น่าระรื่นกว่าทุกครั้ง มีอะไรพิเศษในวันนี้กันแน่ วันนี้วันเกิดธันวาเขาไงจ้ามีนา คุณอาพันนีว่าด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม อายุสิบสามแล้ว ต่อไปก็เป็นหนุ่ม ควงสาวเที่ยวได้แล้ว พ่อของธันวาพูดบ้าง มีนานั่งตรงข้ามกับเจ้าของวันเกิด นึกบ่นในใจว่าเจอกันเมื่อวานไม่เห็นบอกอะไรบ้างเลย แล้วจะหาอะไรเป็นของขวัญวันเกิดได้ทัน เคาะหัวสามทีพอไหม ดวงตากลมโตของธันวายามนี้สุขใส รอยยิ้มสดใส ไม่ต้องบอกก็พอเดาได้ว่าวันนี้คงจะเป็นวันดีของเขาอย่างแน่นอน คุณยายละม่อมตื่นแต่เช้ามืดมาหุงข้าวต้มรับขวัญวันเกิดให้หลานชาย นอกจากข้าวต้มยังมีไข่เจียว ยำกุ้งแห้ง ไข่เค็ม ส่วนของขวัญซึ่งพ่อกับแม่เตรียมไว้ให้ก็คือเครื่องฟังเพลงพกติดตัว ซาวอะเบ้า สีดำด้วยนะลูก เอาไว้ฟังเพลง หรือจะเอาไว้ใช้อัดเสียงก็ได้นะ อาธรรมบอกลูกชาย มีนาไม่เคยใช้ซาวอะเบ้า แต่พอได้ยินชื่อมาบ้าง เป็นเครื่องฟังเพลงสามารถพกติดตัวไปไหนก็ได้ เวลาฟังก็เอาเทปคลาสเซ็ตใส่เข้าไป พอฟังเพลงจบด้านหนึ่งก็ต้องพลิกหน้าก่อน หรือถ้ารุ่นทันสมัยก็สามารถฟังต่อได้ทั้งสองด้าน แน่ละว่าเทียบกับสมาร์ทโฟนของเธอไม่ได้ หากแต่ในพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ก็นับว่าทันสมัยมาก ธันวาลูบคลำของขวัญวันเกิดตลอดเวลาระหว่างกินข้าว และคงเอาใส่กระเป๋าไปอวดเพื่อนในโรงเรียนด้วย มีนานึกถึงตอนตัวเองฉลองวันเกิดตอนอายุสิบสอง แม่ซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ จำไม่ได้ว่าแม่ให้เงินหรือว่าของอย่างอื่น แต่ไม่มีแน่ๆ ก็คือบรรยากาศฉลองวันเกิดแบบนี้ มีทั้งพ่อแม่คุณยาย แถมยังมีส่วนเกินเป็นเด็กสาวจากอนาคตอีกคน พ่อแม่ของธันวา ลางานช่วงเช้า เพื่อโอกาสพิเศษหนนี้ อาผู้หญิงออกจากบ้านไปพร้อมกับธันวา มีนาอยู่เฝ้าบ้านช่วยล้างจาน และยังเก็บกวาดห้องที่อาศัยนอนอยู่ด้วย ถึงแม้จะทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันนัก แต่มีนารักสะอาด ชอบความมีระเบียบ โดยเฉพาะห้องนอนตัวเอง ไม่ยอมให้ใครเข้ามายุ่งอย่างเด็ดขาด ส่วนเรื่องทำอาหารบอกได้คำเดียวว่า ทอดไข่เก่งกว่าแม่เยอะ กวาดถูชั้นล่างจนเรียบร้อยแล้ว มีนาเดินถือไม้กวาดขึ้นไปชั้นบน ได้ยินเสียงต๊อกแต๊กดังเข้าหู เป็นเสียงตอกพิมพ์ดีดนั่นเอง คุณอาคงจะพิมพ์ต้นฉบับอยู่ มีนาไม่ค่อยสนใจข่าวกีฬาเท่าใดนัก ดูถ่ายทอดฟุตบอลต่างประเทศบ้างในบางนัด ถ้ามีนักบอลหล่อถูกใจ ส่วนมวยนี่ไม่ชอบเอาเสียเลย แต่ได้ยินเสียงพิมพ์ดีดจากชั้นบน ทำให้มีนาอยากเห็นภาพพ่อของธันวาตอนนั่งทำงานจัง ตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นนักข่าวใช้เครื่องพิมพ์ดีดผลิตต้นฉบับเลย เสียงพิมพ์ดีดเงียบลงไปแล้ว มีนาเดินขึ้นบันไดอย่างแผ่วเบาแล้วชะงัก เมื่อเห็นว่าอาธรรมไม่ได้ลุกไปไหน นั่งหันหลัง มือขวาคีบบุหรี่ไว้ เอนหลังพิงกับพนักเก้าอี้เหมือนกำลังใช้ความคิด เพียงอึดใจเดียวเสียงพิมพ์ดีดเริ่มดังอีกครั้ง เด็กสาวพับขาข้างหนึ่งไว้บนเสื่อน้ำมัน ปล่อยปลายเท้าอีกข้างแตะพื้นบันได บอกไม่ถูกว่าทำไมถึงได้ประทับใจกับภาพเบื้องหน้านัก จะเป็นนักข่าวต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง คงต้องชอบอ่านหนังสือก่อนเป็นลำดับแรก แล้วต้องเป็นคนช่างคิดและจริงจังอยู่สักหน่อย พ่อของธันวาน่าจะเป็นอย่างนั้น จู่ๆอาธรรมก็ลุกขึ้นแล้วหันมา อ้าวมีนา ขึ้นมาเมื่อไรเงียบเชียว เธอลุกขึ้นอย่างขัดเขิน เห็นเจ้าบ้านถือกระดาษแผ่นหนึ่งไว้ในมือ คงจะเป็นต้นฉบับซึ่งเพิ่งพิมพ์เสร็จกระมัง ว่าไงล่ะ จะขึ้นมานอนต่อหรือ ว่าจะขึ้นมาทำความสะอาดห้องค่ะ ปล่อยให้แม่ของธันวาเขาทำเถอะ ไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ หนูดูเป็นคนชอบอ่านหนังสือ อาคิดว่าอย่างนั้น เจ้าของบ้านถามเสียงนุ่มนวล มีนาพยักหน้า แล้วชอบเขียนหนังสือหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เธอตอบตามความรู้สึกแล้วถามต่อว่า ธันวาอยากเป็นแบบคุณอาไหมคะ เขาชอบอ่าน ส่วนเขียนก็คงจะชอบอยู่บ้างหรอก เห็นวาดการ์ตูนไปตามเรื่อง แต่ไม่ยอมให้ใครดู มีนาคิดว่าไม่แปลกเลย ธันวาเป็นเด็กขี้อายจะตายไป ถ้าชอบหนังสืออาก็สนับสนุนเต็มที่ แต่ไม่อยากให้ธันวายึดอาชีพนักข่าวหรือนักเขียนหรอก มีนานึกแปลกใจ คุณพ่อนักข่าวไม่อยากเห็นลูกชายเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นหรอกหรือ กลัวเขาลำบาก นักข่าวเงินเดือนน้อย งานหนัก ไม่ค่อยมีเวลา หาอาชีพอื่นทำ แล้วเขียนหนังสือเป็นงานอดิเรกจะดีกว่า คนเป็นพ่อย่อมต้องห่วงลูก ธันวาควรจะได้ยินประโยคนี้จากพ่อของเขา มีนาตั้งใจแล้วว่าจะไปรอดักธันวาตอนเลิกเรียน แต่แวะข้างทางควักเงินที่พอมีอยู่ ซื้อเทปเพลงให้เจ้าเปียกสองม้วน เพราะลองว่ามีซาวด์อะเบ้าก็ต้องมีเทปเพลงติดตัวด้วยสิใช่ไหม มีนาเดินเข้าไปในโรงเรียนของธันวา เป็นโรงเรียนเอกชน บรรยากาศดูรื่นรม ตึกเรียนมีใหม่และเก่าผสมกัน มีสนามบอลขนาดใหญ่ ค่าเทอมคงไม่ถูกนัก เขาน่าจะตั้งใจเรียนให้สมกับความทุ่มเทของพ่อแม่ โรงเรียนยังไม่เลิก มีนาเลยตั้งใจว่าจะรอในโรงอาหาร แต่ยังไม่ทันหาที่นั่งได้ ก็เห็นเด็กนักเรียนสองคนเดินผ่านไป มีครูผู้ชายคนหนึ่งยืนคั่นกลาง คนหนึ่งเป็นเด็กชายร่างอ้วน ผิวขาว ส่วนอีกคนผอมบางสูงกว่านิดหน่อย พงษ์ เด็กชายหันมาตามเสียงแล้วหยุดชะงัก เห็นครูผู้ชายพูดเบาๆ แล้วปล่อยให้เขาแยกเดินออกมา พงสีหน้าไม่ดีนัก ท่าทางยียวนไม่มีเหลืออยู่ ดูหงอยผิดปกติอยู่เสียหน่อย มาทำไม พงถามเสียงห้วน หนีเรียนอีกละสิ โดนครูจับจนได้ใช่ไหม เด็กชายแค่นหัวเราะ ถ้าหนีแล้วจะเห็นยืนอยู่ตรงนี้ได้หรือไง ชกต่อยกับเพื่อนงั้นละสิ มีนาคาดเดาเมื่อสังเกตเห็นว่ามีรอยฟกเขียวบนใบหน้า พงยักไหล่ เกเรนักนะเรา ไม่ใช่ความผิดผมเลย ไอ้ยักษ์โน่นต่างหากต้นเรื่อง มันแกล้งกุ้งแห้งของพี่ไง รู้หรือเปล่า มีนาตาโต ไอ้ยักษ์มันแกล้งเอาซาวอาเบ้าธันวาไปซ่อน ไอ้คนอื่นในห้องก็รับลูกกันต่อ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น น่าเกลียดมาก แกล้งคนไม่มีทางสู้ มีนาพยายามนึกภาพตอนธันวาลูบคลำของขวัญวันเกิดด้วยความภูมิใจ เข้าใจเลยว่าทำไมธันวาถึงบอกว่าพงเป็นเพื่อนของเขา บางทีอาจเป็นเพียงคนเดียวจริงๆของเขาก็เป็นได้ มันยอมให้พวกนั้นมาตลอด พอของหายจะทำอะไรได้ นอกจากนั่งน้ำตาซึม ผมก็เลย ธันวาอยู่ไหน ตอนนี้เป็นชั่วโมงพละ พี่ไปรอตรงโรงอาหารจะดีกว่า มีนาไม่ถามอะไรต่อ เดินลัดล้อจากสนามบอลใหญ่จนไปเห็นสนามบาสกลางแจ้ง มีรั้วเหล็กล้อมรอบ เมื่อเดินเข้าไปใกล้ จึงเห็นเด็กนักเรียนกลุ่มใหญ่สวมชุดพละ ยืนล้อมกันเป็นกลุ่ม ไม่เข้าใจว่ากำลังทำอะไรกันแน่ อย่างนั้นเขาเรียกว่าวิดพื้นหรือว่าไอ้กุ้งแห้ง เธอสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงพูดเสียดหู จึงเดินเลาะไปทางซ้าย จึงเห็นภาพตรงหน้าได้อย่างชัดเจน เด็กชายตัวผอม นั่งคุกเข่าอยู่ไหล่ตก ศีรษะขอมต่ำ คนยืนค้ำอยู่ข้างๆคือผู้ชายร่างใหญ่ในชุดพละสีน้ำเงิน นอนลง เอามือยันพื้นไว้ วิดพื้นให้ได้ยี่สิบครั้ง ไม่งั้นวันนี้ไม่ต้องกลับบ้าน มีนาเอามือบีบรั้วเหล็กอย่างลืมตัว เด็กชายพยายามยันตัวเองได้แค่ห้าหกที แล้วก็ทำต่อไปไม่ไหว เสียงหัวเราะเสียดเย้ยของนักเรียนคนอื่นดังแผดขึ้นอีก ครูพละใช้มือขวาดึงปกเสื้อของเด็กชาย แล้วยกร่างขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วปล่อยลง ทำอย่างนี้สามครั้งติดต่อกัน แค่นี้ทำไม่ได้หรือไง ไอ้กุ้งแห้งเยอรมันเอ้ย มีนาน้ำตาร่วงเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เจ็บปวดกับเสียงเยาะเย้ยของเพื่อนร่วมชั้นเรียน รู้แล้วว่าความลับของธันวาคืออะไรกัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าหากชอบกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ไม่พลาดนิยายเสียงตอนใหม่ จากช่อง Mafung Niyay นะคะ ขอบคุณค่ะ